สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโบก็เดินทางไปที่กระทรวงสาธารณสุขมานะคะก็ไปถึงสักประมาณตอนบ่ายสองนะคะเพื่อที่จะไปยื่นสิทธิ์นะคะที่เขาแจ้งข่าวมาว่าจะมีการเยียวยาหมอนวดนะคะที่ตกงานไม่ได้ทำงานจากเหตุที่มีไวรัสโควิดระบาดนะคะก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำงานกันนะคะแล้วทีนี้เขาก็จะมีมาตรการเยียวยาหมอนวดนะคะเขาก็เลยจะให้เราเนี่ยไปยื่นสิทธิ์ตรงนั้นนะคะเพราะแต่ทีนี้พอโบนำเอกสารต่างๆไปยื่นสิทธิ์แล้วเรียบร้อยนะคะ โบก็นั่งรออยู่ที่นั่นอีกพักหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเข้าไปยื่นอีก แต่ว่าพพนักงานนะคะก็แจ้งมาว่าไม่ต้องมายื่นแล้วนะคะสำหรับวันนี้คือเขาเขาแบบว่า เปลี่ยนแปลงไปอีกทีนึงว่าไม่ต้องไปยื่นแล้วสำหรับคนที่ลงทะเบียนหมอนวดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องไปยื่นแล้ว เพราะว่าชื่อเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบของเขาแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่าเขามีมาตรการการเยียวยาอะไรต่างๆมานะคะชื่อเราอยู่ในระบบเขาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้วว่าเราจะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เรียนนวดกันมาแล้วมีใบเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการนวดนะคะก็ขอให้รีบไปขึ้นทะเบียนกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีการเยียวยานะคะมีการแบบว่ามาออกมาตรการอะไรมาต่างๆเราก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นนะคะก็ขอให้เพื่อนๆรีบไปดำเนินการกันนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยก็กำลังว่างรีบไปเลยนะคะ ส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะมีมาตรการอะไรแบบไหนมาเยียวยาพวกเราชาวหมอนวดนะคะตรงนี้โบก็ยังไม่แน่ใจนะคะเขาบอกว่าต้องรอให้เขาประชุมกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะถึงจะออกมาตรการมาได้นะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ ลงทะเบียนหมอนวดให้เรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวถ้ามีข่าวข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆถ้าโบทราบข่าวอะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวโบก็จะเข้ามาแจ้งในนี้อีกทีหนึ่งนะคะทางหน้า YouTube ของโบแล้วก็ทางหน้าเฟซของโบนะคะก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ